สวัสดีค่ะ นะคะวันนี้ดิฉันก็จะ ขอพูดเรื่องไต้หวันนะคะในหัวข้อว่า จีนนะคะจะครอบครองไต้หวันได้หรือไม่นะคะหรือถึงเวลาหรือยังนะคะ ดิฉันก็จะขอปูพื้น ฐานทางประวัติศาสตร์นิดนึงนะคะก็เริ่มจากสงครามโลกครั้งที่สองนะคะก็ เกิดจลาจล อู่ฮั่นนะคะ เกิดจลาจลอู่ฮั่นนะซึ่งทำให้ราชวงศ์สุดท้ายของจีนคือราชวงศ์ชิงนั้นนะคะ เสื่อมสลายไปนะคะสิ้นไปนะคะแล้วพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็เป็นผู้ได้รับชัยชนะนะคะครอบครองจีนแผ่นดินใหญ่นะคะทำให้พรรคชาตินิยมนะคะซึ่งเป็นพรรคตรงข้ามกับพรรคคอมมิวนิสต์เนี้ยนะคะพ่ายแพ้กลับไปนะคะแล้วก็ได้ถอยร่นไปตั้งหลักอยู่ที่เกาะไต้หวันในปัจจุบันนี้นะคะเกาะไต้หวันก็เป็นของจีนนั่นแหละนะคะเพราะว่าราชวงศ์ชิงนั้นก็ครอบครองอยู่นั่นนะนะคะถึงแม้ว่าจะเคยเป็นของชนพื้นเมือง อื่นๆมาก่อนนะคะแต่ว่า จีนเป็นผู้ครอบครองมา ทั้งหมดนะคะ เกือบตลอดเวลานะคะก็มี แย่งชิงอำนาจกันบ้างจาก พวกสเปนนะคะพวกฮอลแลนด์อะไรพวกนี้นะคะแต่ท้ายที่สุดนะคะก็เป็นของจีนนะคะ แล้วก็เมื่อพรรคชาตินิยมนะคะมาตั้งหลักที่ เกาะไต้หวันนี้ในปัจจุบันนี้ก็มีความตั้งใจว่านะคะจะกลับไปรวมชาตินะคะกับจีนแผ่นดินใหญ่อีกครั้งหนึ่งเมื่อ พรรคคอมมิวนิสต์จีนอ่อนแอลงนะคะหรือว่าพ่ายแพ้นะต่อประชาชนประชาชนไม่เอาไม่สามารถครอบครองใจประชาชนได้นะคะ ก็คาดหวังอย่างนั้นนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะคอมมิวนิสต์จีนก็กลับยิ่งใหญ่นะคะ พังงาดแล้วมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะคะในทุกวันนี้ทั้งทางเทคโนโลยีกำลังทหารนะคะทรัพยากรนะคะเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ กำลังนะคะ มันสมองมนุษย์อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ เศรษฐกิจเนี่ยนะคะรุ่งเรืองมากในมั่นคงมากว่างั้นเถอะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ ไต้หวันนะคะมีชื่อจริงมีชื่อเรียกเป็นทางการว่าสาธารณรัฐจีนนะคะส่วน จีนคอมมิวนิสต์นั้นมีชื่อ ใช้เป็นทางการว่าสาธารณรัฐ ประชาชนจีนนะคะ ต่างต่างคนก็ต่าง ทำสร้างความปึกแผ่นมั่นคงให้กับตัวเองนะคะไต้หวันนะคะก็มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะคะโดยรายได้ ก็มาจากนะรายได้ก็มาจาก การอุตสาหกรรมนะคะ เป็นการผลิตสินค้าส่งออกนะคะมีความมั่งคั่งปึกแผ่นนะคะพอตัวนะคะจัดเป็นอันดับที่ สิบสี่ ของโลกเลยนะคะฉะนั้นทั้งไต้หวันและจีนก็มีความมั่นคงนะคะแล้วก็ แล้วก็เป็นเชื้อชาติเดียวกันนะคะเป็นเชื้อชาติเดียวกันคือคือมาจากจีนนั่นเองนะคะแล้วก็ มา ไต้หวันก็มีเมืองหลวงคือไทเปนะคะแล้วก็คอมมิวนิสต์ก็คอมมิวนิสต์จีนนะจีนแผ่นดินใหญ่ก็มีปักกิ่งนะคะเป็นเมืองหลวงนะคะตอนนี้ ทำไมจีนจึงอยากจีนแผ่นดินใหญ่จึงอยากจะครอบครองไต้หวันหรือรวมชาตินะคะก็เพราะว่าเขาก็มีเชื้อชาติเดียวกันนะคะเขามาจากจีนเดียวกันนะคะเขาไม่ได้คนอื่นไกลนะคะฉะนั้นการที่จะรวมชาตินั้นก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะคะ โดยเฉพาะจีนแผ่นดินใหญ่ก็เปิดทางให้กับ จีนไต้หวันว่า นี่นะนะคะถึงแม้คุณจะ ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยนะคะคุณมีความคุ้นเคยนะมีความสบายนะคะกับการปกครองที่เป็นอิสระของคุณนะคะแต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะให้คุณมาเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนเรานะก็สามารถที่จะเป็น สองระบบได้นะคะรวมเป็นประเทศเดียวกันแต่เป็นสองระบบได้นะคะ จีนคอมมิวนิสต์จีนแผ่นดินใหญ่ก็เปิดนะเปิดทางให้แล้วนะคะว่า มันไม่ใช่น่ากลัวตรงไหนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ การที่เราเป็นพี่น้องกันเราก็ไม่อยากจะทำลายกันหรือใช้ความรุนแรงนะคะแต่ก็มีการห้ามปรามเหมือนกันนะคะว่าถ้าหากว่า ถ้าหากว่าไม่ยอมไม่ถ้าหากว่า เป็นไปได้ก็จะไม่ใช้กำลังทหารนะคะแต่ จะใช้กำลังทหารเมื่อจำเป็นนะคะก็เหมือนกับบอกว่าอย่าดื้อนะนะคะถ้าหากไม่ไม่เอาก็น่าจะเจอดีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อันนี้นะมันก็เป็น ส่วนหนึ่งของประเด็นการเมืองว่างั้นนะคะแล้วก็ การรวมชาติก็เป็นสิ่งที่นะคะหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเราเป็นเชื้อสายเดียวกันนั่นเองนะคะแล้วก็ ไม่ยอมให้ประเทศอื่นๆมาแทรกแซงอันนี้ประกาศเป็นทางการแล้วนะคะ ไม่ยอมให้ใครมาแทรกแซงแล้วก็แถมนะคะโชว์การ โชว์อาวุธสงครามต่อหน้าต่อตาชาวโลกเมื่อ สองสามวันมานี้นะคะอันนั้นระเบิดให้ดูเลยนะคะถ้าหากว่าใครนะคะ กล้าที่จะมาขัดขวางนะคะความต้องการอันนี้การรวมชาติครั้งนี้ก็เจอดีกันละนะประมาณนั้นเป็นการปรามนะ ส่วนไต้หวันนั้นได้การรับรองเป็นประเทศเอกราชจาก จาก สิบเจ็ด ประเทศเท่านั้นนะเป็นประเทศเล็กๆเล็กๆนะคะส่วนสหประชาชาตินะคะไม่ได้รับรองการเป็นประเทศของไต้หวันนะคะเป็นเป็นประเทศเอกราชของไต้หวันไม่ไม่ได้มีการรับรองตรงนั้นนะคะฉะนั้นไต้หวันก็จะเสียเปรียบตรงนี้นะคะก็คงจะร้อนๆหนาวๆอยู่นะคะแต่จริงๆแล้วนะ ถ้าหากว่าไต้หวันมีเจตนาเดิมตั้งแต่แรกเลยนะคะที่ว่าจะกลับไปรวมชาติเป็นแผ่นดินเดียวกันอะไรนั่นนะคะเอ่อก็ถึงเวลาที่เอ่อลูกพี่ใหญ่นะคะจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งเขามีขนาดขนาดประชากรนะสาม สามร้อยล้านคนนะกับ กับประชากรของไต้หวันยี่สิบห้าล้านคนนะคะการที่จะบอกว่าโอ้นะคะ แยกตัวเป็นเอกราชนะอัตราส่วนของประชากรนะคะถ้าหากว่า ทำประชามติแยกตัวนะก็แพ้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าสัดส่วนมันไม่ได้นะมันไม่ได้สัดส่วนอะไรเลยนะคะฉะนั้น การที่หวังว่าประชามติจะช่วยให้ ช่วยให้แยกเป็นประเทศเอกราชได้นี่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะไม่ใช่เหมือนกับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เขาแบ่งครึ่งไปเลยใช่ไหมคะเหมือนเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เขาก็แบ่งครึ่งเหมือนกับ half half มันก็ดูดีอะนะแต่จีนแผ่นดินใหญ่นะมันนะใหญ่มากกับเป็นเกาะเล็กๆนะมันมันเป็นไปได้ยากนะถ้าหากว่าจะพูดถึง ทางด้านภูมิศาสตร์จะมาแยกกันเป็นเอกราชเนี่ยมันก็ยากนะคะแล้วเชื้อสายเดียวกันก็ยิ่งยากนะคะ แล้วโดยเฉพาะจีนตอนนี้นะคะก็ จีนก็ใช้นโยบายนะ One Belt One Road นะกับเอเชียด้วยกันเขาก็พยายามที่จะผนึกเอเชียด้วยกันนะคะโดยตอนนี้เขาก็เข้ามาทางลาวแล้วนะคะเข้ามาทางลาวแล้วก็ได้ลาวไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้เช่านะได้เช่าหรือครอบครองสองร้อยปีอย่าลืมนะคะสองร้อยปีนะประชากรของลาวมีแค่หก เจ็ดล้านคนเนี่ยนะคะหกถึงเจ็ดล้านคนเนี่ยนะคะ คือกระจุกเล็กๆนะถ้าเทียบกับถ้าจีนจะขนประชากรเขาสิบล้านคนมาพลึบนะคะมาทำมาหากินนะคะภายในสัญญาที่เขาที่ได้ครอบครองลาวเพราะว่าลาวเพลี่ยงพล้ำในการทำสัญญานะคะเอารถไฟไทยเออรถไฟลาวเข้ามานะคะก็ทำให้ตัวเองนั้นได้เพลี่ยงพล้ำในข้อสัญญานะคะแล้วทำให้จีนได้ เข้ามานะคะเข้ามา เอาควบคุมเศรษฐกิจของลาวนะคะ นี่นะคะลาวจะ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 เสีย เอกราชไปก็เพราะตรงนี้นะคะเขาครอบคลุมหมดแล้วนี่นะคะส่วน พี่ไทยนะคะเราก็นะก็เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงเหมือนกันแต่ก็ดิฉันก็รีบไปดูเลยนะคะข้อสัญญาอะไรของไทยนะจะเพลี่ยงพล้ำกับเขาไหมนะคะก็ได้แต่อุ่นใจว่า จีนคงจะไม่ พลิกเล้นหรือพลิกสัญญานะคะแล้วคิดว่าไทยคงจะรอบคอบพอนะอย่างน้อยๆก็ยื้อไปได้นะคะยื้อไปได้ว่าเราจะไม่ถูกจีนครอบครองแต่จริงๆแล้วจีนเขาปูพื้นไว้หมดแล้วนะคะภาษาก็เข้ามาแล้วนะคะภาษาจีนนะคะเข้ามาเต็มไปหมดเลยแม้แต่อนุบาลก็โรงเรียนอนุบาลบางโรงเรียนก็มีจีนเข้ามาสอนภาษาจีนแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมก็เข้ามาลักษณะนี้นะคะเข้ามาแบบไม่น่าเกลียดนะเหมือนกับมาช่วยมาส่งเสริมหรือมาจอยกันหรือมาสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจริงๆแล้วนะคะเป็นยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะที่จะเข้ามาครอบครองนะคะแล้วก็สังเกตดูสิคะว่ามีเก๋งจีนศาลเจ้าจีนนะคะแล้วก็ตึกที่เป็นอะไรจีนๆนะคะก็มีเกิดขึ้นทั่วไปหมดนะคะในประเทศไทยเราหลายๆแห่งที่ดิฉันเห็นแล้วก็ยังรู้สึกเศร้าใจเลยว่าเนี่ยเราทำไมไม่มีการควบคุมนะคะทำไมไม่มีการควบคุมนะคะ คุณเป็นประเทศไทยนะคะคุณควบคุมได้คุณออกกฎหมายได้นะคะ คุณต้องไม่ให้เขามาสร้างนะสัญลักษณ์ที่เป็น ของเขานะในพื้นแผ่นแผ่นดินของเรานะคะอย่างประเทศเขาเนี่ยคุณลองไปขอสร้างเรือนไทยดูซิเขาจะยอมไหมนะคะเขาไม่ยอมนะคะ ส่วนของเราเนี่ยโอเคฮะยวนยวนยวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้ได้ได้อะไรประมาณนี้นะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราจะ คงความเป็นไทยได้อีกสักนานเท่าไหร่นะในเมื่อนักล่าอาณานิคมเขาก็พยายามที่จะไล่ล่าเรานะคะดิฉันก็หวังว่าเราก็คงจะไม่เพลี่ยงพล้ำเหมือนลาวนะคะส่วนมหาเททำไมเทรถไฟจีนนะคะก็เหตุผลเดียวกันกับลาวเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าประชากรเขาน้อยนะคะจะมีสักกี่คนที่ใช้รถไฟนะคะแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้เงินไปใช้ค่าดอกเบี้ยใช่ไหมมหาศาลนะคะตาสีตาสาจะมีเงินสักเท่าไหร่นะในพูดถึงลาวนะตาสีตาสาที่ทำทำงานนะ กรรมกรหรืออะไรเนี่ยเขาไม่มีนะคนส่วนใหญ่ก็ยากจนนะคะคนลาวไม่ใช่ว่าร่ำรวยทุกคนนะคะ ส่วนมหาเทก็เช่นกันนะคะบอกว่าเราคงสู้ไม่ไหวนะก็เลยทำให้ตัดใจจะเสียค่าปรับไปนะคะเสียค่าปรับไปดีกว่าที่จะเสียใจทั้งชีวิตนะคะเพลี่ยงพล้ำทั้งชีวิตนะนั่นคือการเสียเอกราชเลยนะคะก็เลยตัดฉับเลยนะคะทางรถไฟก็ถูกตัดฉับไปเลยนะคะนั้นเราก็คงจะเห็นข่าวนะคะว่าจีนนะคะเอาจริงแล้วนะคะงวดนี้จีนไม่ไม่ไม่ขู่เล่นนะคะ ดิฉันในดิฉันประเมินว่าจีนไม่ขู่เล่นนะคะจะเอาจริงๆนะคะจะเอาจริงๆแล้วก็ วางยุทธศาสตร์ไว้หมดแล้วนะคะไม่ เนี่ยเร็วๆนี้แหละนะคะเพราะว่ายุโรปก็อ่อนแอลงนะคะอเมริกาก็อ่อนแอลงนะคะยุโรปก็ต่อสู้นะดิ้นรนนะคะแบกภาระ ผู้อพยพนะต้องเลี้ยงดูนะผู้อพยพตั้งกี่เท่าไหร่แล้วก็มีการแทรกแซงนะคะมีการทำลายความมั่นคงนะ terrorist นะ ทุกวันนี้นะต้องถือปืนควบคุมถนนสายสำคัญสำคัญในยุโรปยุโรปไม่เหมือนก่อนแล้วนะคะ แล้วอเมริกาก็ผู้นำก็ผีเข้าผีออกนะคะวันนี้ดีพรุ่งนี้ร้ายอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ประชาชนก็แตกแยกความคิดเป็นสองฝ่ายนะคะแตกแยกความคิดสองสองฝ่ายนะแล้วจะเอากำลังที่ไหนมาแบกรับภาระมาสนับสนุนนะคะไต้หวันนะคะในการที่จะคุ้มครองไต้หวันเป็นไปไม่ได้นะคะดิฉันว่าเนี่ยเป็นโอกาสดีของจีนนะที่เขาจะ take action นะคะนั้นเราคงจะได้เห็นนะได้ได้ยินข่าวนะคะได้ยินข่าว ว่าจีนนั่นนะคงจะเอาจริงแน่นะคะดิฉันก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วกรณีหัวเว่ยนั้นนะคะดิฉันก็ ก็กำลังออยู่ในรักในการต่อรองนะคะรัฐบาลแคนาดาก็ต่อรองนะคะกดดันให้จีนปลดปล่อยนะคะแต่ก็คงเป็นไปได้ยากนะคะดิฉันขอขอขอบคุณนะคะผู้ชมทุกท่านนะคะที่มาให้รับการชมนะคะดิฉันก็ ก็ขอขอบคุณมานะจากใจจริงๆเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ